กรรมอะไรไว้ก็รับผลแห่งกรรมนั้นน่ะ
โอ้ยตายแล้วขอพุทธพจน์หน่อยค่ะ ขอพุทธพจน์หน่อยได้ไหมทำกรรมอะไรไว้เนี่ยเขาว่ายังไงนะคะพุทธพจน์
กัมมุนาวัตติโลโก
โอ้โหตายแล้ว
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
โอ้โหตายแล้ว โอ้ยท่านหากินง่ายไปนะคะ ที่ท่านยกมาเนี่ยมันธรรมะศึกษาตีเขาก็ท่องได้นะคะเด็กป.1 ก็ท่องได้นะคะกัมมุนาวัตตีโลโก ท่านยกให้มันสมกับเป็นพระครูประหลัดหน่อยสิคะ ได้ไหมคะยังจำได้ไหมเคยทำวัดสวดมนต์ไหม
ก็ มันก็ตอบให้ตรงคำถามแล้วยังไง
ท่านทำวัดสวดมนต์บ้างไหม
นะ ก็ตอบให้ตรงคำถามแล้ว
อ๋อกัมมุนาวัตติ
นะ ไอ้ทำวัดสวดมนต์เนี่ย
ค่ะ
เราได้ชอบแปลงคำพูดแปลงคำถามแปลงประโยคนะ วันนั้นน่ะ
อ๋อหนูเหรอ
เราบอกว่า
หนูใช่ เออ
เราจะหักล้างแพรรี่ด้วยคำพูดด้วยโวหารด้วยสัจจะ ไม่ใช่ไปผลักไม่ใช่ไปถีบนะ
ท่านเดี๋ยวหนู
อย่าไปบิดเบือน
มีคลิปนะหนูเปิดที่ท่านพูดนะอยู่หน้าช่อง3หนูมีคลิปนะ
เนี่ย
ก็ท่านบอกว่าจะผลักให้ตกเก้าอี้อะ
ใช่เปิดมาเลยความจริงคือความจริงแหมบิดเบือนเสียหาย
ไป เป็นญาติกับครูไพบูลย์เหรอคะความจริงก็คือความจริง เป็นญาติท่านเป็นญาติกับครูไพบูลย์หรือเปล่าคะ ไม่ได้ยินเสียงค่ะท่าน ไม่ได้ยินเสียงค่ะ เสียงหาย ไม่ได้ยินเสียงค่ะ ไม่ได้ยินค่ะ
มันมีคนโทรเข้ามาไม่หายเลยคุณกิตคุณ
ผมบอกพระอาจารย์ไม่ได้เปิดโหมดเครื่องบิน
เสียงมันหายไม่ได้ยินเลย
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไว้เหรอครับ
ท่านมีอะไรอยากคุยกับหนูไหมเนี่ยท่านมีอะไรอยากคุยกับหนูไหมอ่ะหนูขึ้นไลฟ์มาแล้วเนี่ยอยากคุยอะไรกับหนูไหม
ได้ยินนะป่ะ นะ ว่าไงนะ
มีอะไรอยากคุยกับหนูไหมจะได้ไม่ต้องไปยืนตะโกนอยู่หน้าอาคารช่อง3อีก มีอะไรไหมเนี่ยได้เจอกันแล้วเนี่ยเผื่อท่านอยากพูดเลยความในใจอะ ความในใจระหว่างเราสองคนคนอื่นไม่เกี่ยวค่ะเรื่องของท่านกับหนูความในใจ มีไหมคะ เสียงไม่มี เสียงไม่มีไม่มีเสียงไม่มี เสียงไม่มีเสียง
ได้ยินเลย
คะ
ไม่ได้ยินเลย ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินค่ะได้ยิน
เนี่ย
9,000 คนแล้ว
ช่องดิฉันไปด้วยนะคะทุกคน 9,000 คนกดติดตามช่องดิฉันด้วย กดติดตามช่องด้วยนะอย่าลืมติดตามช่องนี้นะคะ ท่านคะท่านวิญญาณท่านยังอยู่กับร่างไหมคะ
คุณกิต
ท่านขาวิญญาณท่านยังอยู่กับร่างไหมคะ
มันไม่ได้ยินเสียง คุณกิต
อ่ะคุณกิตดูแลหน่อย
พี่กิตขาช่วยหลวง
มันไม่ได้ยินเสียง
พ่อหน่อยค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะผมบอกให้เขาปิดโหมดเครื่องเปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็เปิด Wi-Fi อย่างเดียวเขา <laughs> ไม่รู้ว่าเขาทำถูกหรือเปล่าพระอาจารย์ทำได้ไหมครับ
เปิดโหมดเครื่องบิน
ปิดเปิดโหมดเครื่องบิน
เปิดโหมด Wi-Fi เปิดปิด
เติมเน็ตไหมคะเน็ตหมดหรือเปล่า เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ไม่เป็นไรหนูรอได้หนูรอได้
โทรเข้ามาตลอดมีคนโทรเข้ามาตลอดเลยขนาดบล็อกเอาไว้แล้วยังมีคนโทรเข้ามาไง
ท่านก็เปิดโหมดเครื่องบินสิคะกดรูปเครื่องบิน แล้วก็ใช้ Wi-Fi อย่างเดียว
ก็เมื่อกี้ ก็เปิดโหมดเครื่องบินละ
ถ้าเปิดโหมดเครื่องบินไม่มีใครโทรได้แล้วค่ะ
ใช่ กดแล้ว
โอเคชัดแล้วเนี่ย ชัดแล้วค่ะชัดเลยตอนนี้เขาโทรไปกวนท่านเหรอคะ
ชัดเหรออันมา
ชัดแล้ว
นี่มันนี่ก็โทรเข้ามา
สัญญาณเน็ตท่านเหมือนกับความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เลยค่ะท่าน สัญญาณเน็ตของท่านเหมือนความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ค่ะ มันไม่ค่อยจะชัดเจนนะคะท่านกลับมาก่อนค่ะ ท่านขากลับมาก่อนค่ะ อย่าทิ้งโยมไว้แบบนี้ ท่านจะทิ้งโยมไว้กลางไลฟ์อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ท่านต้องกลับมาเคลียร์ให้รู้เรื่องค่ะอย่าทำกับโยมแบบนี้ค่ะ อย่าทำกับโยมแบบนี้ อย่าทำกับโยมแบบนี้ โยมอุตส่าห์ให้ใจท่านไปแล้วนะคะ ท่านขา กลับมาก่อน ฮัลโหล
มันมีคนโทรเข้ามาก่อกวนตลอดเลย เนี่ยโทรเข้ามาเป็น10 สายแล้วเนี่ย
ท่านก็บล็อกเบอร์ไปสิคะ
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
บล็อกแล้วก็ยังงงว่า บล็อกแล้วก็ยังงงโทรเข้ามาได้ยังงงอยู่เพราะไม่รู้เพราะอะไร นะกด
สัญญาณไม่ดีหรือหลวงพี่ไม่ชัดเจนกับหนูคะ